ผู้ชมครับขยับมาดูเรื่องนี้อีกเรื่องหนึ่งช่วงระยะหลังเนี่ยเราพูดกันถึงเรื่องของประเด็นซอฟต์พาวเวอร์กันเยอะนะฮะเพราะว่าในประเทศไทยเราเองเนี่ยมีความพร้อมหลายเรื่องนะ
ค่ะ
ครับ
ทั้งทรัพยากรต่างๆทั้งบุคลากรเราก็พร้อมนะครับพร้อมที่จะผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ไปสู่ระดับโลกทีนี้เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นครับเราจะทำอย่างไรเพื่อจะผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ที่เรามีอยู่ที่เราพร้อมผลักดันออกไปในเวทีระดับโลกและให้ประสบความสำเร็จได้บ้างเดี๋ยววันนี้หาคำตอบกันครับเพราะว่าวันนี้เราจะพูดคุยกับดร.ธนกรศรีสุขใสนะครับผู้จัดการกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์เกี่ยวกับประเด็นซอฟต์พาวเวอร์ของไทยตอนนี้ท่านอยู่ในสายกับเราแล้วครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับท่านผู้ดำเนินรายการทั้งสองท่านครับ
ครับสวัสดีครับท่านครับ
แล้วก็ท่านผู้ชมทางบ้านด้วยครับ
ครับท่านครับซอฟต์พาวเวอร์ของเราคำถามแรกเลยครับว่าในประเทศไทยเราเองทั้งทรัพยากรทั้งผู้คนเองณวันนี้ถ้าเราดูกันในภาพรวมเนี่ยความพร้อมของซอฟต์พาวเวอร์ของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์ครับ
ต้องเริ่มแบบนี้นะครับว่า กว่าที่จะไปเป็นซอฟต์พาวเวอร์ได้ก็คือว่า มันไปสร้างพลังบางอย่างที่ทำให้คน หมู่มากหรือคนทั้งโลกเนี่ยได้หันมาสนใจและมีพฤติกรรมทั้งในเชิงสังคมและเศรษฐกิจเนี่ย มันก็จะต้องมีสิ่งที่เรียกว่าเป็นต้นทุนทางวัฒนธรรม นะครับซึ่งเมืองไทยเราเนี่ย มีเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถามว่า <coughs> ขออภัยครับ
ครับ
ถามว่าเรามีความพร้อมไหมนะครับในแง่ของศักยภาพของสิ่ง <coughs> ขอโทษครับในแง่ของศักยภาพของสิ่งซึ่งเรามีอยู่เนี่ยต้องถือว่าพร้อมมากเลย
เชิญครับ
ลองนึกดูนะครับว่าสิ่งที่เรามีเนี่ย ความหลากหลาย ทางด้านวัฒนธรรมเนี่ยเริ่มตั้งแต่อาหาร อาหารสี่ภาคเหมือนกันไหมครับของเรา
ครับ
ไม่เหมือนเลยนะครับ แล้วแต่ละภาคก็มีอัตลักษณ์มีเอกลักษณ์ของตัวเอง มีจุดแข็งของตัวเองมีความอร่อยเป็นแบบฉบับของตัวเอง ศิลปะการแสดงนะครับเราลงไปภาคใต้ เราเจอ หนังตะลุงมโนราใช่ไหมครับเราไปทางเหนือเรามีสล้อซอซึงอีสานเราก็มีอาจจะหมอลำเรามีเซิ้งกระติบข้าวภาคกลางก็มี การแสดงของภาคกลาง
ครับ
นะครับ หลากหลายจริงๆครับเรามีมวยไทยเรามีอาหารเรามีอะไรเยอะแยะมากมายเพียงแต่ว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ย มันยังไม่ถูกการบริหารจัดการที่เป็นระบบนึกออกไหมครับ
ครับ
การบริหารจัดการที่เป็นระบบเช่นว่า นำมานำเสนอด้วยนวัตกรรมหรือ ด้วยรูปแบบของ สื่อในรูปแบบต่างๆเกาหลีถึงหยิบเรื่องนี้ครับมาเป็นประเทศแรกเลยนะครับก็คือว่าหยิบเรื่องของรากเหง้าทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมเกาหลีเนี่ยมาใส่ในละคร แล้วก็ส่งออกไปทั่วโลกนะครับเกาหลีทำมาหลายปีในระยะหลังเนี่ยก็มามุ่งเน้นในการทำในตลาดที่เป็นแพลตฟอร์มนะครับเช่น Netflix อย่างนี้เป็นต้น
ครับ
ล่าสุดเนี่ยเราเห็นปรากฏการณ์คังกูไบใช่ไหมครับ
ครับ
ทุกคนก็ พูดถึงคังกูไบกันทั่วบ้านทั่วเมืองเลยทำให้วัฒนธรรมอินเดียนี่เป็นที่รู้จัก เมืองไทยนี่มีสิ่งเหล่านี้เยอะมากนะครับรอแล้วก็เริ่มต้นในการบริหารจัดการซึ่งเราในฐานะที่เราเป็นองค์กรภาครัฐนะครับแล้วก็ไม่ได้เป็น ส่วนราชการเนี่ยก็กำลังทำเรื่องนี้อยู่นะครับก็คือทำเรื่องของการที่จะสร้างซอฟต์พาวเวอร์ไทยไปสู่เวทีโลกครับ
ครับ แล้วในมุมในมุมของการนำเสนอเองในมุมของสื่อเองทางกองทุนมีนโยบายหรือว่ามีแนวทางในการเสริมศักยภาพให้กับผู้ผลิตสื่ออย่างไรบ้างครับอาจารย์ครับ
ครับมันก็เป็นเรื่องใหญ่นะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่ ตรงกับ เจตนารมณ์ของการจัดตั้งกองทุนของเราชัดเจนของเราก็คือมุ่งรณรงค์ส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยส่วนใหญ่ไปดูนะครับเนื้อหาเนี่ยก็ค่อนข้างเชิงบวกนะครับนำเสนอมิติทางวัฒนธรรมวิถีชีวิตภูมิปัญญานะครับความเป็นชุมชนท้องถิ่นหรืออัตลักษณ์ของแต่ละประเทศเพราะฉะนั้นอันนี้ concept เนี่ยเขาตรงกับของเราเลย แต่ว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ตอนนี้ก็คือว่า หนึ่งเนี่ยเราคิดว่าถ้าจะสร้าง ให้มันซอฟต์พาวเวอร์มันไปไกลนะครับแล้วก็กว้างขวางเนี่ย เราต้องรวบรวมคอนเทนต์ก่อน เป้าของกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์เนี่ยเราก็ตั้งแบบตั้งเป้าใหญ่ๆเลยนะครับตั้งเป็นโจทย์ใหญ่ๆว่าหนึ่งเนี่ยเราจะเป็นหน่วยงานที่รวบรวมนะครับหรือเป็นเจ้าของคอนเทนต์นะครับ ที่ใหญ่ที่สุดนะครับในประเทศหรือเราอาจจะเป็น content provider นะครับที่ต้องเรียกว่า มีความพร้อม ทีนี้เนี่ยจะสร้าง content provider ได้นะครับมันก็อยู่ๆไม่ใช่จะเกิดขึ้นมาลอยๆนะครับมันจะต้องมีกระบวนการ
ครับ
เมื่อกี้ที่พูดคุยว่าแผนงานเราคืออะไรคือหนึ่งก็คือเริ่มตั้งแต่การการสร้างคนใช่ไหมครับ
ครับ
เราอยากได้คอนเทนต์ดีๆคอนเทนต์ใหม่ๆนะครับเราก็ต้องไปสร้างผู้ผลิตนะครับซึ่งผู้ผลิตเนี่ยเราก็มองไว้สามระดับนะครับผู้ผลิตหน้าใหม่เนี่ย อาจจะไม่เคยมีประสบการณ์มาก่อนไม่เคยมีผลงานมาก่อนแต่เขามี ความคิดสร้างสรรค์มีข้อมูลมีการเรียนรู้ประสบการณ์ใหม่ๆที่พร้อมที่จะเริ่มต้นอันนี้เราก็ถือว่าเป็นกลุ่มเป้าหมายที่สำคัญกลุ่มที่หนึ่งเลยนะครับกลุ่มผู้ผลิตหน้าใหม่ ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็จัด ความพร้อมโดยการจัดหลักสูตรฝึกอบรมให้กับคุณกลุ่มคนเหล่านี้ครับ
ครับ
ซึ่งเรามีโครงการบ่มเพาะนะครับจากกลุ่มที่เป็นผู้ผลิตหน้าใหม่มาก็เป็นผู้ผลิตระดับกลางๆนะครับมีผลงานอยู่แล้วหรือบางคนเป็นพิธีกรทำ production ด้วย
ครับ
นะครับแล้วก็อยากทำหนังสั้นอยากทำละครอยากทำภาพยนตร์อย่างนี้เป็นต้นเนี่ยเราก็มาเตรียมความพร้อมให้ขาดตรงไหนเติมเต็มให้ถ้าไม่มีโอกาสในเรื่องของการเข้าถึงแหล่งทุนเราให้คำแนะนำได้
ครับครับ
นะครับกลุ่มสุดท้ายก็คือกลุ่มที่เป็นมืออาชีพเนี่ยอันเนี้ยเราก็ จะไปต่อยอดนะครับก็คือทำให้เขาได้สามารถสร้างสรรค์ผลงานที่คนไทยมีความรู้สึกว่าเป็นเจ้าของร่วมกัน
ครับ
มีความภาคภูมิใจร่วมกันเพราะฉะนั้นอันนี้คือเป็นเป้าหมายนะครับซึ่งเราคิดว่าวันนี้เรากำลังเริ่มต้นอยู่นะครับซึ่งโครงการที่กำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ก็คือว่านำเอาประสบการณ์จากต่างประเทศนะครับหรือองค์ความรู้จากต่างประเทศเนี่ยมาให้คนไทยครับ
ครับ ครับอ่ะเดี๋ยวเราจะได้ติดตามกันเพิ่มเติมในงานที่กำลังจะมีขึ้นในเดือนมิถุนายนนี้ด้วยนะครับเช้าวันนี้ขอบคุณท่านอาจารย์เป็นอย่างสูงครับที่ให้เกียรติร่วมพูดคุยแล้วก็ให้ข้อมูลกับเราครับขอบพระคุณครับ
ใช่ครับ
ขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณครับครับ
ค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
ดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะได้ติดตามกันที่เราพูดคุยกับอาจารย์มาทั้งหมดนะครับก็จะนำไปสู่งาน TMF MEDIA FORUM สองพันยี่สิบสอง
ครับ
ที่กำลังจะมีขึ้นในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ด้วย
ค่ะ